ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ 323 ตามคำกล่าวที่ว่าม้านั้นดีสำหรับวีรบุรุษและวีรบุรุษจะต้องรู้จักม้าเมื่อม้าตัวนี้ม้าดำเดินหิมะถูกส่งไปที่ควายจิโดยอี เซี่ยวฉวนและส่งมอบให้กับเซียงยูอีกฝ่ายก็ตกหลุมรักมันทันที สี่กีบเท้าเหยียบหิมะเจ้าจะถูกเรียกว่าม้าดำเดินหิมะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเซียงยูตั้งชื่อม้าดำเดินหิมะตัวนี้อย่างเรียบง่ายและหยาบคาย ในความเป็นจริงเบไก่และคนอื่นๆก็ตั้งชื่อม้าดำเดินหิมะว่า Snow Walking และนี่อาจเป็นโชคชะตาอย่างหนึ่ง เมื่อม้าดำเดินหิมะถูกส่งไปยังควายจีประมาณ4 หรือ 5 เดือนต่อมานักเต๋าและแพทย์ที่เรียกตัวเองว่ากุยเหวินจีมาที่เมืองเซียนยังและต้องการไปเยี่ยมเมงอี การมาถึงของกุยเหวินจีทำให้ไคชารับรู้ได้อีกครั้งว่าอีกฝ่ายต้องไม่ใช่นักเต๋าธรรมดา ดังนั้นเมื่ออีกฝ่ายไปเยี่ยมเหมิงยี่เป้ยไคและคนอื่นๆก็มาที่คฤหาสน์สร้างชิงแบบไม่มีใครสังเกตเห็น อาจารย์วันนี้ท่านมาที่นี่เพื่ออะไรหมิงยี่ถามคุยเหวินจือต่อหน้าเขาด้วยความไม่พอใจใช่การมาเยือนกระทันหันของคุยเหวินจือขัดจังหวะความพยายามของหมิงยี่ที่จะพบกับเจ้าหญิงยูชู วันนี้ท่านยังวางแผนที่จะไปที่พระราชวังอยู่ฉันกลัวว่าท่านจะผิดหวังเพราะวันนี้ในพระราชวังจักรพรรดิฉินกำลังเรียกผู้นำของดินแดนไปเย่และคนรักของท่านกำลังเต้นรำเพื่อผู้นำเหล่านี้ คุยเหวินจือลูบเคราที่คางของเขาอาจารย์ท่านกำลังพูดถึงอะไรอยู่ฉันไม่เข้าใจหมิงยี่แซงทำเป็นสับสนและพูดแบบนั้น ไม่สำคัญว่าท่านจะเข้าใจหรือไม่ยังไงก็ตามท่านคุยเหวินจือกำลังพูดและนับด้วยนิ้วของเขาแต่เมื่อเขาคำนวณไปได้ครึ่งทางเขาก็หยุดนิ่งกระทันหันราวกับว่าเขาได้รับวิธีร่างกายคงที่ กลายเป็นเต่าที่บ้าคลั่งเมื่อเสียงนั้นเงียบลงหมิงยี่ก็เดินผ่านคุยเหวินจือและเดินออกจากคฤหาสน์เป็นไปได้อย่างไรความลับของสวรรค์จะถูกบิดเบือนได้อย่างไรหลังจากที่หมิงยี่จากไปคุยเหวินจือก็เคลื่อนไหวได้อีกครั้ง เคอิชาคุยเหวินจือคนนี้คล้ายกับตงหวงไท่ยี่ในโลกที่แล้วไม่สิมันเกือบจะเหมือนกับเซียวมิ่งเลยเขาสามารถแอบดูความลับของสวรรค์ในโลกนี้ได้เล็กน้อย ในขณะนี้เป่ยไคและอีกสองคนยืนอยู่ตรงหน้าคุยเหวินจือโดยตรงแต่ทั้งคู่ต่างก็อยู่ในสถานะล่องหนใครๆอยู่ตรงหน้าฉันขณะที่ไคชากำลังจะตอบเบลโลคุยเหวินจือก็ตะโกนไปในอากาศตรงหน้าเขาทันที เจ้ายังสามารถตรวจจับการมีอยู่ของเราได้ไม่เลวเลยไคชาต้องยกย่องคุยเหวินจือเล็กน้อยผู้มีทักษะที่แท้จริง เมื่ออีกฝ่ายสังเกตเห็นการมีอยู่ของพวกเขาแล้วเป่ยไคและอีกสองคนจึงยกสถานะล่องหนต่อหน้าชุยเหวินจืออย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเป่ยไคและอีกสองคนปรากฏตัวคุยเหวินจือก็ไม่ได้รีบถามคำถามพวกเขาเขากำลังนับด้วยนิ้วของเขาเท่านั้น ไม่เหมือนกับตงหวงไท่ยี่ในโลกก่อนและหยวนเทียนกังในโลกของคนเลวไม่ว่าคุยเหวินจือจะนับอย่างไรแม้ว่าเขาจะไม่สามารถคำนวณต้นกำเนิดของเป่ยไคและอีกสองคนได้เขาก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากการตอบโต้ใดๆเป็นเพราะความแข็งแกร่งของเขาเองแข็งแกร่งเกินไปหรือเพราะไม่มีสวรรค์ในโลกนี้ โอเค อาจารย์คุยอย่าคำนวณต้นกำเนิดของเราอีกต่อไป เป้ยลัวขัดจังหวะการคำนวณต่อไปของคุยเหวินจือ เฮพวกคุณสองคนเป็นคนนอกท้องฟ้า มีแต่คนนอกท้องฟ้าเท่านั้น ฉันไม่สามารถคำนวณต้นกำเนิดของพวกเขาได้ คุยเหวินจือโค้งคำนับเป่ยไคและอีกสองคน เป็นชื่อที่คุ้นเคยของคนนอกดูเหมือนว่าคุยเหวินจือเป็นนักบวชเต๋าที่มีทักษะที่แท้จริง อาจารย์คุยคุณรู้เรื่องต้นกำเนิดของหยี่เสี่ยวฉวนมากแค่ไหน ถูกต้องแล้ว ไคชาถามคุยเหวินจือยี่เสี่ยวฉวนแทนหมึงยี่ ฉันไม่รู้ว่าทำไมเกี่ยวกับที่มาของเขา คำว่าวงปิดเวลาสี่คำก็ผุดขึ้นมาในใจฉันทันทีคุยเหวินจือถอนหายใจเบาๆ ฉันเข้าใจเนื่องจากการมาถึงของเขาบางสิ่งในประวัติศาสตร์ จะพัฒนาไปในลักษณะเดียวกับบันทึกทางประวัติศาสตร์ของโลกนี้ หลังจากได้ยินคำว่าวงปิดเวลาสี่คำ เบโลก็พูดขึ้นอย่างกระทันหันด้วยความกระจ่างแจ้ง ใช่แล้วไม่ใช่ว่าบันทึกทางประวัติศาสตร์ของโลกนี้หายไป แต่การพัฒนาทั้งหมดเหล่านี้เป็นผลมาจากการเดินทางข้ามเวลาของหยี่เสี่ยวฉวน และเกาเหยา กล่าวอีกนัยหนึ่ง หากทำตามพล็อตเดิม ใครบางคนจะลบการกระทำของหยี่เสี่ยวฉวน และเกาเหยาออกจากหนังสือประวัติศาสตร์ โดยเจตนา ซึ่งจะนำไปสู่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์อื่นๆ บางส่วนที่ถูกลบไปพร้อมกับพวกเขาด้วย อย่างไรก็ตามวงปิดเวลาไม่สามารถทำลายได้ แต่การปรากฏตัวของครอบครัวของเป่ยไคได้ทำลายวงปิดนี้ หากคุณต้องการให้ลูปนี้ดำเนินต่อไป พลังของกฎของลูปเวลาจะต้องไปแก้ไขพล็อตเรื่องบางส่วน นี่คือหลักการเดียวกันกับวิถีสวรรค์ของโลก ฉิน ซึ่งจะรวมราชวงศ์ฉินและราชวงศ์ฮั่นไว้ในประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เป้ยไคและครอบครัวของเขาเกิดความคิดที่กล้าหาญขึ้นมาทันที การมาถึงของครอบครัวเป้ยไคทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในพล็อตเรื่องดั้งเดิมของโลกนี้ นั่นคืออี้เสี่ยวฉวน และลู่จื้อมีลูกสองคนที่เป็นของพวกเขา จากนั้นในพล็อตเรื่องถัดไปใครบางคนจะลบร่องรอยของอี้เสี่ยวฉวนในหนังสือประวัติศาสตร์อย่างแน่นอน ดังนั้นอี้เล่อและอี้หญิงพี่ชายและน้องสาวจะกลายเป็นตัวละครสองตัวที่โผล่ออกมาจากอากาศบางๆ ในเวลาและพื้นที่นี้ ในฐานะตัวละครที่ปรากฏตัวออกมาจากอากาศบางๆอีเล่อและอียิงจะมีบทบาทอย่างไรในประวัติศาสตร์ เบโรฉันเกิดความรู้สึกอีกอย่างขึ้นมาทันใด คุณคิดว่าเนื้อเรื่องของโลกหลังการแก้ไขจะคล้ายกับเนื้อเรื่องของเทอร์มิเนเตอร์หรือเปล่า หลังจากอำลากุยเหวินจีแล้วเบไก่และคนอื่นๆก็กลับไปที่คฤหาสน์เบ จากนั้นเคชาก็ถามเบโรแบบนี้ เนื้อเรื่องของเทอร์มิเนเตอร์งั้นเหรอ เคชาคุณหมายความว่าไม่มีทางสัญชาตญาณของเคชาทำให้เบโรตกตะลึงจริงๆ จะเป็นหรือเปล่า เรามารอดูกันแม้ว่าเคชาจะรู้สึกว่าสัญชาตญาณของเธอนั้นไม่สมจริงนัก แต่เธอก็เชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่าสัญชาตญาณของเธอเป็นจริง โอเค หลักประกันที่จะทดสอบว่าสัญชาเป็นจริงหรือไม่คือ เวลาเสมอ ทันทีที่เสียงนั้นเงียบลงเบโรก็หยิบเคชาขึ้นมาจากนั้น พวกเขาทั้งสองก็ต้องเรียนหลักสูตรภาคบังคับให้เสร็จทุกคืน ในทางกลับกันเดิมทีกุยเหวินจีตั้งใจจะไปหาเมง อีในวันนี้เพื่อขอวัตถุดิบบางอย่างสำหรับการกลั่นยาอมตะ แต่ถูกขัดขวางโดยการปรากฏตัวของเบไก่และคนอื่นๆ ดังนั้น 3 วันต่อมากุยเหวินจีจึงไปเยี่ยมคฤหาสน์ชางกิ้งอีกครั้งคราวนี้ เขาได้รับสิ่งที่ต้องการตามที่เขาต้องการ แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็ถูกปฏิบัติราวกับคนบ้า และถูกไล่ออกจากคฤหาสน์โดย LUG และกลุ่มคนรับใช้ที่ถือไม้กวาด